ภาพวาดนี้นะคะเป็นภาพวาดของอากงสือสงแซ่ย่าง เป็นอากงในบ้านยางอะค่ะ วาดภาพนี้พูดถึงว่าคุณเขาเนี่ยหมายถึงพระเจ้าอยู่หัวนะ นกเนี่ยหมายถึงราชินี แล้วก็ดอกบัวตานสีแดงๆเนี่ยคนจีนเชื่อกันว่าจะออกที่ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่านั้น ภาพนี้ก็เปรียบเสมือนพื้นแผ่นดินไทย ถ้ามีสองพระองค์ท่านเนี่ยก็จะสงบสุขร่มเย็นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะชวนฟงหญิงหลายปลายเหนียวเจ้านกนับร้อยๆตัวออกมาต้อนรับฤดูใบไม้ผลิเชียวยีจวยชีหวานต้านหนีจิ้งหรีดนับหมื่นๆตัวออกมาต้อนรับฤดูฝน ก็เหมือนกับคนไทยแห่กันมาต้อนรับสองพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ พื้นที่นี้นะคะเป็นพื้นที่ที่เล่าถึงภาคกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งฝางค่ะ อยู่ตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อาศัยในหมู่บ้านบ้านยางค่ะ ถ้า ผู้ที่ได้รับชมวีดีทัศน์นี้แล้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะเรียนรู้ภาคกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวไปพร้อมๆกันค่ะ